ฮักหวานทำเองได้อร่อยด้วยคลิปนี้เราจะมาทำน้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาว สำหรับกระชายขาวก็เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ช่วยปรับฮอร์โมนสร้างสมดุลในร่างกายแล้วก็ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการวิจัยเพื่อที่จะเอากระชายเนี่ยมาป้องกันหรือว่ารักษาอาการที่เกิดจากโควิดก็เลยทำให้กระชายเนี่ยมีราคาค่อนข้างสูงวันที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็ไปซื้อมาจากตลาดแถวๆบ้านราคากิโลกรัมละ170 บาทเลยครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของหัวเชื้อน้ำกระชายกันก่อนครับวัตถุดิบที่จะใช้ก็จะมีกระชายขาว150 กรัมแล้วก็น้ำเปล่า400 มิลลิลิตร เราก็นำกระชายมาหั่นในส่วนของเหง้าหรือหัวมันออกเพราะส่วนนี้จะทำให้น้ำกระชายขมครับ เราก็ชั่งน้ำหนักกระชายขาว150 กรัมครับ แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดคราบขี้ดินออกให้หมดครับล้างน้ำสัก 3-4 รอบครับ พอเราล้างน้ำเรียบร้อยแล้วก็นำมาหั่นเป็นแว่นๆครับเพื่อที่จะเอาไปปั่นได้ง่ายขึ้นครับ เดี๋ยวเราจะไปปั่นกระชายกันครับ โดยเราจะใช้น้ำเปล่า400 มิลลิลิตรครับ ปั่นแป๊บเดียวก็ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราต้องกรองกากของกระชายออกนะครับให้เหลือแต่น้ำครับเราจะใช้ผ้าขาวบางทบเป็น2ชั้นเพื่อกรองกากของกระชายออกครับ แล้วก็บีบน้ำกระชายออกมาครับ เราก็จะได้หัวเชื้อของน้ำกระชายครับ400 มิลลิลิตร จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาวกันครับวัตถุดิบที่จะใช้ก็จะมีหัวเชื้อของน้ำกระชาย40 มิลลิลิตรน้ำผึ้งแท้30 มิลลิลิตรน้ำเปล่า50 มิลลิลิตรแล้วก็มะนาวประมาณ1ลูกครับ เตรียมหัวเชื้อน้ำกระชาย40 มิลลิลิตร แล้วก็น้ำผึ้งแท้เราจะใช้น้ำผึ้งยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับตามสะดวกเลยน้ำผึ้ง30 มิลลิลิตร เทลงไปแล้วคนให้เข้ากันครับ มะนาวประมาณ1ลูกครับขึ้นอยู่กับว่ามะนาวลูกนั้นน่ะจะมีน้ำเยอะหรือน้ำน้อยก็กะประมาณ1ลูกครับ แล้วก็น้ำเปล่าครับ50 มิลลิลิตร เทลงไปแล้วคนให้เข้ากันครับ เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับน้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาว ส่วนหัวเชื้อของน้ำกระชายที่เหลือก็กรอกใส่ขวดแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นช่องแช่ปกติครับก็จะเก็บได้ประมาณ 3-5 วันครับเพื่อนๆที่เคยกินน้ำกระชายแล้วได้ผลดียังไงคอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อย ฮักหวานทำเองได้อร่อยด้วยคลิปนี้เราจะมาทำน้ำกระชายมะนาวโซดา โดยแบบแรกเราจะใช้มะนาวสดกับน้ำโซดาและแบบที่2เราจะใช้ชเวฟมะนาวโซดา เริ่มต้นเราก็จะมาทำหัวเชื้อของน้ำกระชายกันก่อนครับโดยวิธีทำเนี่ยเราก็เคยได้ทำคลิปเอาไว้แล้วคลิกดูได้จากลิงก์ด้านบนเลยครับเราก็จะมาทำน้ำกระชายโดยใช้มะนาวสดกับน้ำโซดากันก่อนครับโดยวัตถุดิบที่จะใช้ก็จะมีหัวเชื้อของน้ำกระชาย 40 มิลลิลิตรแล้วก็มะนาวประมาณครึ่งลูกน้ำโซดา 100 มิลลิลิตร เราก็มาเตรียมหัวเชื้อของน้ำกระชายกันก่อนครับ ในส่วนของมะนาวก็จะใช้ประมาณครึ่งลูกครับหรือว่าชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ใส่ได้ตามชอบเลยครับ เติมน้ำแข็งแล้วเทลงไปเลยครับ เราก็มาตวงน้ำโซดา 100 มิลลิลิตร จากนั้นก็ค่อยๆเทลงไปครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ รสชาติของน้ำกระชายแบบที่ใช้มะนาวสดกับน้ำโซดาเนี่ยก็จะได้รสและกลิ่นของน้ำกระชายแบบเต็มๆเลยครับ แล้วก็จะมีความซ่าของโซดา แล้วก็รสเปรี้ยวจี๊ดของมะนาวด้วยครับ แบบที่ 2 น้ำกระชายโดยใช้ชเวฟมะนาวโซดา เราก็จะใช้หัวเชื้อของน้ำกระชาย 40 มิลลิลิตร แล้วก็ชเวฟมะนาวโซดา 110 มิลลิลิตร เราก็มาตวงหัวเชื้อน้ำกระชาย 40 มิลลิลิตร เตรียมน้ำแข็ง แล้วเติมหัวเชื้อของน้ำกระชายลงไปครับ แล้วก็เราจะใช้ชเวฟมะนาวโซดานะครับ ปริมาณที่จะใช้ก็ 110 มิลลิลิตรครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ รสชาติของน้ำกระชาย โดยใช้ชเวฟมะนาวโซดาเนี่ย ก็จะมีรสและกลิ่นของกระชาย แล้วก็มีความเปรี้ยวซ่า บวกกับรสหวานนิดๆด้วยครับ กลมกล่อมดีครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขกับเมนูอร่อย ฮักหวานทำเองได้อร่อยด้วย คลิปนี้เราจะมาทำน้ำอัญชันมะนาวในปริมาณ 2 ลิตร สำหรับอัญชันก็มีสรรพคุณที่ดีหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นช่วยบำรุงสมองและสายตา มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้เราแก่ช้าลง บำรุงให้เลือดไหลเวียนดี แล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะครับ สรรพคุณชั้นเลิศขนาดนี้ไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับ สำหรับวัตถุดิบที่เราจะมาใช้ก็จะมีดอกอัญชันสด 30 กรัม อันนี้เราก็เก็บมาจากสวนหลังบ้านครับ แต่ในตลาดก็จะมีขายเป็นดอกอัญชันอบแห้ง อันนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันครับ น้ำตาลอ้อย 30 กรัม แล้วก็น้ำเปล่า 2 ลิตรครับ เริ่มต้นเราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนครับ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ดอกอัญชันลงไปได้เลยครับ สีของน้ำก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีฟ้าครับ ระหว่างต้มก็ใช้ไฟกลางนะครับ สีของน้ำก็จะค่อยๆเข้มขึ้นครับ ใส่น้ำตาลอ้อยลงไปครับ คนให้น้ำตาลละลายให้หมดครับ พอสีของน้ำเนี่ยเป็นสีฟ้าเข้มแล้ว ก็ให้ปิดไฟได้เลยครับ อย่าต้มนานจนเกินไป เดี๋ยวน้ำเนี่ยจะมีกลิ่นเหม็นเขียวครับ เสร็จแล้วเราก็ตักดอกอัญชันออกเลยครับ เตรียมน้ำแข็ง แล้วเทน้ำอัญชันลงไปครับ น้ำอัญชัน1แก้วเนี่ยเราจะใช้มะนาว1ซีกครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกิมมิคของน้ำอัญชันเลยครับ ตอนนี้เป็นสีฟ้าเข้มๆอยู่นะครับ แต่พอใส่น้ำมะนาวแล้ว มันจะไปทำปฏิกิริยากับน้ำอัญชันครับ น้ำอัญชันจะกลายเป็นสีม่วง ส่วนน้ำอัญชันที่เหลือก็กรอกใส่ขวดแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นครับ เวลาจะเอามากินก็มาเทใส่แก้วแล้วค่อยบีบมะนาวครับ มะนาวจะได้มีความสดครับ เพื่อนๆชอบรสชาติของน้ำอัญชันกันไหม กินแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อยฮักหวานทำเองได้อร่อยด้วย คลิปนี้เราจะมาทำน้ำตะไคร้ใบเตยในปริมาณ 2 ลิตร สำหรับวัตถุดิบที่เราจะมาใช้ก็จะมีตะไคร้ 200 กรัม เราก็เอาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็นำมาหั่นแบ่งครึ่ง แล้วก็ทุบให้แตกครับ ที่จะต้องทุบให้แตกก็เพื่อเวลาที่เรานำไปต้มเนี่ยน้ำจะได้ซึมผ่านตะไคร้ได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็ตะไคร้ก็จะมีความหอมขึ้นด้วยครับ แล้วก็ใบเตยเราจะใช้ประมาณ 8-10 ใบครับ ใบเตยก็จะช่วยให้น้ำเนี่ยมีกลิ่นหอมขึ้นครับ น้ำตาลอ้อย 160 กรัม แล้วก็น้ำเปล่า 2 ลิตรครับ เริ่มต้นเราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนครับ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ต้นตะไคร้ลงไปครับ จากนั้นก็ใส่ใบเตยลงไป ระหว่างต้มเราจะใช้ไฟกลางนะครับ ก็จะใช้เวลาต้มประมาณ 15 นาทีครับ หลังจากผ่านไป 5 นาทีครับ สีของน้ำก็จะออกสีเหลืองๆแล้วครับ 10 นาทีผ่านไป ตอนนี้เริ่มมีกลิ่นหอมของตะไคร้แล้วครับ 15 นาทีผ่านไป สังเกตที่ใบเตยก็ได้ครับ จากสีเขียว ตอนนี้กลายเป็นสีออกเหลืองๆแล้วครับ ก็ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวยกหม้อลงเลยครับ เดี๋ยวเราจะมากรองแยกกากของตะไคร้กับใบเตยออกนะครับ เราจะใช้ผ้าขาวบางพับเป็น2ทบครับ แล้วก็บีบน้ำออกมาให้หมดครับ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปครับ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายให้หมดครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น้ำตะไคร้ใบเตย สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อย ลองไปทำดูกันแล้วได้ผลยังไง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ฮักหวานทำเองได้อร่อยด้วย คลิปนี้เราจะมาทำน้ำกระเจี๊ยบในปริมาณ 2 ลิตร สำหรับดอกกระเจี๊ยบที่เราจะมาใช้ก็จะเป็นดอกกระเจี๊ยบอบแห้ง ถ้าใครที่สามารถหาดอกกระเจี๊ยบสดได้ ก็ใช้ดอกกระเจี๊ยบสดแทนได้นะครับ เราก็จะใช้ดอกกระเจี๊ยบอบแห้ง 30 กรัม พอชั่งน้ำหนักได้ 30 กรัมแล้ว เราก็นำไปล้างทำความสะอาดครับ แล้วก็เราจะใช้น้ำตาลอ้อยปริมาณ 180 กรัม แล้วก็น้ำเปล่าปริมาณ 2 ลิตรครับ เราก็มาเริ่มทำกันเลยครับ เริ่มต้นเราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนครับ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ดอกกระเจี๊ยบของเราลงไปครับ เราจะใช้ไฟกลางในการต้มนะครับ ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆครับ เราจะใช้เวลาต้มประมาณ 15 นาทีครับ ผ่านไป 15 นาทีครับ กลิ่นของกระเจี๊ยบหอมฟุ้งเลยครับ แล้วก็สีของน้ำเนี่ยเป็นสีแดงเข้มเลยครับ เมื่อต้มจนได้ที่แล้ว เราก็ปิดไฟแล้วก็ยกลงเลยครับ เดี๋ยวเราจะมากรองเอาเศษของดอกกระเจี๊ยบออกนะครับ เราก็จะใช้ผ้าขาวบางครับ พับเป็น2ทบ จากนั้นก็บีบเอาน้ำออกมาให้หมดครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลอ้อยลงไปครับ คนให้น้ำตาลอ้อยละลายให้หมดครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ รสชาติของน้ำกระเจี๊ยบก็จะมีรสเปรี้ยวของดอกกระเจี๊ยบครับตัดกับรสหวานของน้ำตาลอ้อยก็อร่อยดีครับ เพื่อนๆชอบรสชาติของน้ำกระเจี๊ยบกันไหมลองกินแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์บอกเราหน่อยครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อย ฮักหวานทำเองได้อร่อยด้วยคลิปนี้เราจะมาทำน้ำขิงใส่วุ้นมะพร้าว สำหรับขิงก็จะมีประโยชน์หลายๆอย่างเลยสารบางอย่างในตัวขิงเนี่ยจะช่วยเพิ่มความร้อนขับเหงื่อไวรัสช่วยให้ระบบคุ้มกันทำงานได้ดีความร้อนของขิงก็จะช่วยการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดที่ส่งผลดีต่อร่างกายแล้วขิงเนี่ยก็เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนจึงช่วยบรรเทาอาการท้องอืดหรืออาหารไม่ย่อยได้แล้วขิงยังมีส่วนช่วยยับยั้งฮอร์โมนที่เกี่ยวกับอาการอักเสบและก็เจ็บปวดได้แล้วสำหรับคุณแม่ที่ให้นมลูกขิงมีฤทธิ์อุ่นที่มีส่วนช่วยเพิ่มน้ำนมของแม่แล้วก็กระตุ้นการขับน้ำนมได้เป็นอย่างดีเลยเราก็จะมาทำในส่วนของหัวเชื้อของน้ำขิงกันก่อนครับเราก็จะใช้ขิงแก่200กรัมกับน้ำเปล่าปริมาณ2ลิตรครับ โดยเราจะใช้ขิงแก่นะครับปริมาณ200กรัมพอชั่งน้ำหนักได้แล้วเนี่ยเราก็จะมาปอกเปลือกออกครับโดยเราจะใช้ช้อนเนี่ยแหละครับค่อยๆขูดเอาผิวชั้นนอกของขิงออกมาครับขิงมันก็จะมีเปลือกบางๆที่หุ้มผิวชั้นในของมันอยู่ครับเราแค่ใช้ช้อนขูดๆเนี่ยเปลือกมันก็ออกมาแล้วครับพอเราปอกเปลือกเสร็จแล้วก็เอาไปล้างน้ำครับจากนั้นก็เอามาหั่นเป็นชิ้นบางๆครับ เสร็จแล้วก็ทุบให้แตก เวลาที่นำไปต้มเนี่ยน้ำจะได้ซึมผ่านตัวขิงได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็จะใช้ใบเตย 8-10 ใบครับ แล้วก็น้ำเปล่าปริมาณ 2 ลิตรครับ เราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนครับ พอน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราก็ใส่ขิงลงไปครับ ใส่ใบเตยลงไป แล้วเราก็ต้มไปเรื่อยๆครับเราจะใช้ไฟกลางค่อนข้างไปทางไฟอ่อนจะใช้เวลาต้มประมาณ1ชั่วโมง10 นาทีผ่านไปครับสีของน้ำเนี่ยค่อยๆเหลืองขึ้นแล้วครับ30 นาทีผ่านไปตอนนี้กลิ่นของน้ำขิงเนี่ยหอมฟุ้งเลยครับ ครบ60 นาทีแล้วครับน้ำในหม้อก็ยุบลงไปเยอะเลยเดี๋ยวเราจะหยิบเอาใบเตยออกก่อนครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟแล้วก็ยกลงได้เลยครับ เราก็จะหยิบเอาเนื้อขิงออกด้วยครับ เราก็จะได้หัวเชื้อของน้ำขิงแล้วครับ ตัวน้ำขิงเพียวๆเนี่ยก็จะมีความเผ็ดร้อน เราก็เลยจะมาทำให้กินง่ายขึ้นครับ โดยเราจะใช้หัวเชื้อของน้ำขิง 150 มิลลิลิตร กับน้ำตาลอ้อย 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่วุ้นมะพร้าวได้ตามชอบเลยครับ น้ำตาลเราจะใช้น้ำตาลอ้อยนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ คนให้น้ำตาลละลายให้หมดครับ แล้วก็วุ้นมะพร้าวครับ อันนี้ก็จะเป็นวุ้นมะพร้าวในน้ำเชื่อม มันก็จะมีรสหวาน แล้วก็มีการปรุงแต่งกลิ่นของน้ำเชื่อมครับ เราก็เลยเอาไปล้างน้ำออกครับ เอาแต่ตัววุ้นมะพร้าวมาใส่ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ น้ำขิงใส่วุ้นมะพร้าวของเรา เพื่อนๆชอบน้ำขิงกันไหม กินแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อย ฮักหวานทำเองได้อร่อยด้วย คลิปนี้เราจะมาทำน้ำขิงน้ำผึ้งมะนาว เริ่มต้นเราก็จะมาทำหัวเชื้อของน้ำขิงกันก่อนครับสำหรับวิธีทำเราก็ได้เคยทำไว้ในคลิปที่แล้วครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูนะครับ คลิกดูได้จากลิงก์ด้านบนเลยครับ ในส่วนของน้ำขิงน้ำผึ้งมะนาว วัตถุดิบที่เราจะใช้ก็จะมี หัวเชื้อของน้ำขิง 120 มิลลิลิตร น้ำผึ้งแท้ 20 มิลลิลิตร แล้วก็มะนาวสด 1 ซี่ครับ เริ่มต้นเราก็จะตวงหัวเชื้อของน้ำขิง 120 มิลลิลิตรครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำผึ้งแท้อีก 20 มิลลิลิตรครับ เราก็เทลงไปครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็มะนาวอีก1ซี่ บีบมะนาวลงไปครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ น้ำขิงน้ำผึ้งมะนาวของเรา ในส่วนของความหวานจากน้ำผึ้งหรือว่าความเปรี้ยวจากมะนาว เพื่อนๆก็สามารถเพิ่มหรือว่าลดได้ตามความต้องการของเพื่อนๆเลยครับ เพื่อนๆเคยกินน้ำขิงน้ำผึ้งมะนาวไหม กินแล้วเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อยฮักหวานทำเองได้อร่อยด้วย คลิปนี้เราจะมาทำน้ำขิงมะนาวโซดา เริ่มต้นเราก็จะมาทำหัวเชื้อของน้ำขิงกันก่อนครับสำหรับวิธีทำเราก็ได้เคยทำไว้ในคลิปที่แล้วครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูนะครับ คลิกดูได้จากลิงก์ด้านบนเลยครับสำหรับน้ำขิงมะนาวโซดา วัตถุดิบที่จะใช้ก็จะมีหัวเชื้อของน้ำขิงครับ 120 มิลลิลิตร มะนาวสด 1 ซีกครับ แล้วก็น้ำโซดา 50 มิลลิลิตร เมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วก็ไปชงกันเลยครับ เริ่มต้นเราก็ตวงน้ำขิงครับ 120 มิลลิลิตร อันนี้ก็จะเป็นน้ำขิงเข้มข้น มีรสชาติที่เผ็ดร้อนครับ แล้วก็เราจะใช้มะนาวครึ่งซีกสำหรับชงต่อ 1 แก้ว สำหรับความเปรี้ยวก็สามารถเพิ่มหรือลดได้ตามความต้องการของเพื่อนๆเลยครับน้ำโซดาก็จะใช้โซดายี่ห้ออะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลย เราก็จะตวงโซดา 50 มิลลิลิตร แล้วก็เทลงไป โซดาที่เราใช้ก็เป็นโซดาที่เราแช่เย็นเอาไว้ด้วยครับ รสชาติของน้ำขิงมะนาวโซดา ก็จะมีความเผ็ดร้อนของน้ำขิง แล้วก็มีความเปรี้ยวซ่าของมะนาวโซดาครับ หรือว่าใครจะกินกับน้ำแข็งเพื่อเพิ่มความสดชื่นก็ได้นะครับ เพื่อนๆเคยกินน้ำขิงมะนาวโซดากันไหมครับ กินแล้วรู้สึกยังไง คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อยฮักหวานทำเองได้อร่อยด้วย คลิปนี้เราจะมาทำน้ำกระเจี๊ยบพุทราจีนในปริมาณ 2 ลิตร ในส่วนของพุทราจีนอบแห้ง ตัวพุทราจีนเนี่ยก็จะให้รสหวานแล้วก็มีกลิ่นนิดๆ เราก็จะใช้พุทราจีน 50 กรัมครับ ก่อนที่เราจะนำไปต้ม ก็นำไปล้างแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนครับ พอล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาหั่นแบ่งครึ่ง เพื่อให้น้ำได้ซึมเข้าเนื้อพุทราจีนได้ง่ายขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อนครับ สำหรับตัวดอกกระเจี๊ยบอบแห้ง ก็จะให้กลิ่นแล้วก็มีรสเปรี้ยว แล้วก็จะทำให้น้ำเนี่ยมีสีแดงเข้ม เราก็จะใช้ดอกกระเจี๊ยบอบแห้งปริมาณ 15 กรัมครับ ก็เหมือนกันครับ นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน นำมาต้มครับ แล้วก็เราจะใช้น้ำตาลอ้อยปริมาณ 150 กรัม แล้วก็น้ำเปล่า 2 ลิตรครับ เริ่มต้นเราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนเลยครับ พอน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราก็ใส่ดอกกระเจี๊ยบลงไปครับ จากนั้นก็ใส่พุทราจีนลงไปครับ เราจะใช้เวลาต้มประมาณ 15 นาที เราจะใช้ไฟอ่อนในการต้มนะครับ แล้วก็เปิดฝาหม้อแง้มๆไว้อย่างเงี้ยครับ 15 นาทีผ่านไป เราก็จะได้น้ำสีเข้มแบบนี้ครับ ก็ใช้ได้แล้วครับ จากนั้นก็ปิดไฟแล้วก็ยกลงได้เลยครับ แล้วก็เราจะมากรองดอกกระเจี๊ยบและพุทราจีนออกนะครับ โดยเราจะใช้ผ้าขาวบางพับเป็น2ทบในการกรองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็บีบน้ำออกมาให้หมดครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลอ้อยลงไปครับ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบที่หวานน้อยก็ลดน้ำตาลลงก็ได้ครับ คนให้น้ำตาลละลายให้หมด แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น้ำกระเจี๊ยบพุทราจีนของเรา รสชาติของน้ำกระเจี๊ยบพุทราจีนก็จะมีรสเปรี้ยวอมหวาน จะได้รสเปรี้ยวของกระเจี๊ยบ แล้วก็จะได้รสหวานของน้ำตาลอ้อยกับพุทราจีนครับ เพื่อนๆเคยกินน้ำสมุนไพรแบบนี้ไหมครับ มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อยฮักหวานทำเองได้อร่อยด้วย คลิปนี้เราจะมาทำน้ำสมุนไพร3เกลอมะตูมกระเจี๊ยบพุทราจีน ในปริมาณ 2 ลิตร สำหรับตัวดอกกระเจี๊ยบอบแห้งก็จะให้รสชาติที่เปรี้ยว แล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยมีสีแดงเข้ม แล้วก็เราจะใช้ดอกกระเจี๊ยบอบแห้งในปริมาณ 10 กรัม ก่อนต้มก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนครับ ส่วนมะตูมอบแห้งก็จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว แล้วก็เราจะใช้มะตูมอบแห้งปริมาณ 35 กรัมครับ ก่อนจะนำมาต้มก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ แล้วก็นำมาผึ่งให้แห้งครับ จากนั้นก็นำไปคั่วด้วยไฟอ่อน เพื่อให้มะตูมเนี่ยมีกลิ่นหอมมากขึ้นครับ ในส่วนของพุทราจีนก็จะทำให้น้ำมีรสหวานกลมกล่อมมากขึ้น แล้วก็เราจะใช้พุทราจีนอบแห้งปริมาณ 35 กรัมครับ ก่อนที่เราจะมาต้มเราก็นำไปล้างน้ำก่อนครับ แล้วก็นำมาหั่นแบ่งครึ่ง เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยซึมผ่านตัวพุทราจีนได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เราจะใช้น้ำตาลอ้อย 120 กรัมครับ แล้วก็น้ำเปล่า 2 ลิตรครับ เสร็จแล้วเราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนครับ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ทยอยใส่วัตถุดิบทั้งหมดลงไปครับ มะตูมอบแห้งครับ 35 กรัม แล้วก็ดอกกระเจี๊ยบ 10 กรัมครับ แล้วก็พุทราจีนอีก 35 กรัม เราก็จะใช้เวลาต้มประมาณ 15 นาทีครับ ก็จะใช้ไฟอ่อนในการต้มนะครับ เราจะปิดฝาแง้มๆเอาไว้ครับ เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยระเหยออกไปเยอะครับ หลังจาก 15 นาทีผ่านไป น้ำก็จะมีสีแดงเข้มเลยครับ จากดอกกระเจี๊ยบ แล้วก็มีกลิ่นหอมของสมุนไพรนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้ว ก็ปิดไฟแล้วก็ยกลงได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมากรองในส่วนของมะตูม กระเจี๊ยบ แล้วก็พุทราจีนออกครับ ก็จะได้น้ำสมุนไพรมาแล้วครับ แล้วก็เติมน้ำตาลอ้อยลงไปครับ จากนั้นก็คนให้น้ำตาลละลายให้หมดครับ แค่นี้เราก็จะได้น้ำสมุนไพร3เกลอแล้วครับ ทางด้านรสชาติก็จะได้กลิ่นของมะตูมนำ ตามมาด้วยรสเปรี้ยวของกระเจี๊ยบ แล้วก็ได้รสหวานจากพุทราจีนแล้วก็น้ำตาลละครับ เพื่อนๆเคยกินน้ำสมุนไพรแบบนี้ไหมครับ มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ